ก็ยามค่ำคืนกันแล้วนะครับวันคืนวันที่แปด ก็วันนี้ไปรดน้ำต้นไม้กันมานะรดกันมาก็พอรดนึกว่าตอนแรกฝนมันจะตกมันไม่ตก อ้าวว่าไงก็เลยต้องไปลงมือรดน้ำกลับมาสมุดยังไม่ได้อาบน้ำยังเลอะเทอะอยู่เลย ก็รดน้ำต้นไม้กันทุกเย็นครับผมแล้วก็ มาเตรียมการสำหรับการแพ็คของขายของในรอบกลางคืน ก็คือรอบเช้านี่มันไปแล้วประมาณ สิบอะไรนะเช้ามาเช้าน่าจะประมาณสิบสี่สิบห้ามั้งผมไม่แน่ใจ ก็แบ่งกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับคนที่สั่งมาในช่วงของ เมื่อคืนกับช่วงเช้าก็ยืนยันว่า อาจจะส่งบิลให้ทันหรือไม่ทัน เคลียร์หมดแล้วครับถ้าอยู่แถวกทมปริมณฑลก็พรุ่งนี้ถึงถ้าอยู่ไกลออกไปก็สองวันถึง แต่ส่วนใหญ่ผมจะแจ้งไปทางข้อความหมดแล้ว แต่ถ้าขาดตกตกหล่น ก็ทักกลับมาโอเคครับแต่สำหรับค่ำคืนนี้ก็ยังมีออเดอร์มาอีกยาวเลยครับ เท่าที่ดูนะครับก็มีเดี๋ยวนะ ไข่ล่อผึ้งรายการที่หนึ่ง หนึ่งก้อนหนึ่งก้อน ตำลึงสามร้อยกรัมหนึ่งถุง ฟีโรโมนสิบซีซีหนึ่งไข่ผึ้ง ร้อยกรัมหนึ่ง ออเดอร์ที่สี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ยไข่ผึ้งกับฟีโรโมนหนึ่ง ออเดอร์ที่ห้าอีกท่านหนึ่งเป็นไข่ผึ้งกับบอกฟีโรโมนอีกหนึ่ง ออเดอร์ที่หกก็จะเป็นอะไร ผักเสี้ยนผีครึ่งกิโลครับผม ออเดอร์ที่เจ็ดก็จะเป็นฟีโรโมนสิบซีซี ออเดอร์ที่แปดก็จะเป็นฟีโรโมนแต่สามสิบซีซี ออเดอร์ที่เก้าตอนนี้นะฮะก็จะเป็นหลอดนางพญาชุดชุดหนึ่งห้าอันอะไรประมาณนี้ครับอีกหนึ่งออเดอร์ ก็เดี๋ยว จัดการไล่แพ็คตามนี้ก่อนครับส่วนที่สั่งมาหลังจากนี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับให้ผมแพ็คเก้าอันสิบอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมตอบคำถามอีกทีนึง ครับผมเพราะว่ามันจะได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็ ไม่ส่งซ้ำซ้อนแต่ปกติแล้วผมก็ไม่เคยมีการส่งซ้ำนะ <laughs> เพราะว่าเหมือนกับว่าเราสแกนตลอดเวลาว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบเช็คชื่อเช็คอะไรต่ออะไรยังไม่มีประวัติการส่งซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นไว้ใจได้ไม่มีการยัดสินค้าอ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยว คงจะไม่ได้อาบน้ำแล้วครับแพ็คก่อน ไปล้างไม้ล้างมือแล้วก็แพ็คก่อน ครับแบบนี้เราทำกันได้นะทุกคนเกษตรกรทำได้หมด ผลิตเองขายเองอย่างเงี้ยครับยังไงเราก็หาหาช่องทางในการแทรกตัวของเราไปได้นะ น้ำชาครับน้ำชา เสบียงก็พร้อมแล้วครับตอนนี้ทั้งโจ๊กทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งน้ำชา ก็คืออย่างที่บอกนะครับว่าเราผมเนี่ยดื่มชาตลอด จริงๆนะมันส่งเสริมสุขภาพเราจริงๆนะ และชาที่เราทำเองเราจะแต่งกลิ่นยังไงก็ได้นะผมก็บอกอย่างเนี้ย อยากได้กลิ่นมะตูมก็ใส่มะตูมอยากได้เปรี้ยวนิดนึงผมอันนี้อันนี้ผมอยากเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ตาสว่าง ผมก็เอามะนาวตากแห้งเนี่ยใส่ไปชิ้นนึงมันก็ได้กลิ่นของผิวมะผิวมะนาวกับรสเปรี้ยวอะไรประมาณนี้ครับ คือถ้าชาทำเองเนี่ยเราปรุงเราแต่งได้ตามใจชอบมันก็เลยเป็นอะไรที่เราถูกใจมากกว่าเนาะ ก็แนะนำกันนะครับชาทำเองกินเอง ไม่ยากจนเกินไปอ่ะวันนี้ก็เน้นคุยกันสั้นๆครับหัวค่ำแล้วก็เดี๋ยวแพ็คของกันต่อสวัสดีครับ